สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการแนะนำตู้ Consumer Unit จาก TTS นะครับ ตู้นี้เนี่ยภายในประกอบด้วยนะครับเบรกเกอร์ชุดเบรกเกอร์จาก Siemens เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับแบบ 1P บวก N แล้วตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ลูกย่อย สำหรับโหลดต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น key Haco เป็นตัวคีย์การ์ด reader สำหรับจะมีตัว reader ตัวนี้มาให้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น control box relay มี output ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น magnetic contactor Schneider สำหรับต่อกับเครื่องทำน้ำอุ่น การต่อสายเข้านะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราเอาสายเข้ามา ตัวนี้นะฮะให้ดูจาก nameplate ตรงนี้ได้เลย นะครับ จะบอกไว้ว่า สายตรงนี้นะฮะสายฝั่งซ้ายเนี่ย นะฮะสายฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นสาย L นะครับ สาย Live ก็คือเส้นที่มีไฟนะครับ แล้วตรงนี้นะฮะ ฝั่งขวานะครับเป็น neutral นะครับ ก็คือเส้นที่เป็น0โวลต์นะครับ เส้น0โวลต์เส้นรับไฟกลับ เราสามารถเอามาขันใส่ขั้วเบรกเกอร์ตรงนี้ได้เลย โดยที่ สามารถใส่ข้างบนได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเอาสายที่ติดมาอยู่แล้วสีดำสองเส้นนี้ไม่ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าเป็นสายที่ต่อไป Air Condition ซึ่งจะทำงานโดยไม่ผ่านการตรวจจับ ไฟรั่วนะครับ สามารถขึ้นเบรกเกอร์ได้เลย แล้ววิธีการทดสอบว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ยังสามารถป้องกันไฟดูดได้100%หรือไม่นะครับ กดปุ่ม test นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ควรจะ test ทุก 6 เดือนนะครับ ว่าสามารถป้องกันไฟรั่วได้เต็มประสิทธิภาพอยู่นะครับ สำหรับการต่อสายไฟออกมีดังนี้นะครับ ตัวเต้ารับกับแสงสว่าง ตัวนี้สายไลฟ์ ต่อบริเวณขั้วต่อตรงนี้นะครับสำหรับแสงสว่างมีเบรกเกอร์ 16 แอมป์นะครับ แล้วก็สาย neutral นะครับ สายไลฟ์ของตัวเต้ารับก็ต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ Air Condition จะพิเศษนิดนึง ตรงที่ว่าตัว Air Condition เนี่ยแยกออกมาไม่ผ่านการดูด เพราะว่า Air เป็นอินเวอร์เตอร์อาจจะมีกระแสไฟรั่วลงดินอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่ผ่านการตรวจจากการดูดนะครับ แต่ว่าผ่านเบรกเกอร์ย่อย มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เบรกเกอร์ย่อยก็คือตัวนี้นะฮะ 16 แอมป์ แล้วก็ แอร์เนี่ยต้องมาต่อตรงนี้หมดเลยนะครับ เส้นไลฟ์เส้น neutral แล้วก็เส้น ground ต่อไปจากตรงนี้หมดเลย ส่วนโหลดอื่นๆนะครับ เส้น neutral ต่อฝั่งนี้นะฮะ จะมี terminal ว่างอยู่ ให้เอาสายไฟมาขันยึดกับ terminal neutral ตรงนี้ได้เลย นะครับ สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เนื่องจากเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นโหลดขนาดใหญ่ ตรงนี้เนี่ยเราเผื่อไว้ให้ 40 แอมป์นะครับ เบรกเกอร์ 32 แอมป์ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ตัว magnetic contactor ที่รองรับกระแสได้ถึง 40 แอมป์ก็คือ LC1D ใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตปิดไฟนิดนึงนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ย ถ้าหากเราอยู่ตรงนี้เราจะขันน็อตไม่ค่อยสะดวกนะครับ ให้เราดึงเบรกเกอร์ออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ขยับออกมานิดนึง ผมขยับมือเดียวอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ ตอนนี้ได้ปลดนะครับ Magnetic Contactor ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาเพื่อต่อเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ไม่ต้องถอดสายใดๆนะฮะ สังเกตขั้วต่อนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ตัว L จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ neutral ต่อฝั่งขวา ตรงกลางเนี่ยว่างไว้ ไม่ต้องต่อสิ่งใดๆนะครับสำหรับ ground ก็มาต่อของเครื่องทำน้ำอุ่นมาต่อที่ terminal ground ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการต่อสาย ไปหาคีย์การ์ด ตัวคีย์การ์ดเนี่ยเขาก็จะแจ้งไว้อยู่แล้ว ว่า มีสายนะฮะ มีหมายเลข 1234 นะครับ ตัวคีย์การ์ด reader ตัวนี้นะครับ มีหมายเลขแจ้งไว้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ 1234 ให้เราต่อนะครับ 1234 ให้ตรงสายเลย หลังจากนั้นเราจะได้ terminal ที่เสียบคาไว้ตรงนี้ เราต่อ 1234 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เอามาเสียบคืน ที่ terminal คีย์การ์ดตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้ เราจะเปิดตัวนี้เพื่อให้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ เราขึ้นเบรกเกอร์ ไฟก็จะเข้าไปที่ตัวคีย์การ์ด reader ตัวนี้ สังเกตนะครับ เราจะเห็นไฟสีฟ้าๆขึ้นมาที่ตัวคีย์การ์ด reader นะครับ ซึ่งจะเวลาอยู่ในห้องเนี่ยจะมองเห็นได้ในที่มืดค่อนข้างสวยงาม เมื่อเราเอาคีย์การ์ดใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้วงจรได้ทำงานเรียบร้อยแล้ว มีการเปิดไฟไฟที่คีย์การ์ดดับไปแล้ว และสังเกต magnetic contactor ยุบลงไปแล้วนะฮะ ก็คือมีการจ่ายไฟพร้อมให้เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดแอร์ด้วยนะฮะที่ ตัวตัดแอร์นะฮะอยู่วงจรนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัดเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วเมื่อเราถอดคีย์การ์ดออกนะครับ ไฟ LED ตรงนี้ก็จะกลับมากระพริบเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่ายังไม่ตัดก็รอให้แขกออกจากห้องเรียบร้อยก่อน สักครู่นะประมาณ 30 วินาที ตัว ก็จะตัดทำการตัดวงจรทั้งหมดนะครับ เราสังเกตง่ายๆ magnetic contactor ตัวนี้ ก็จะดีดขึ้นมา ก็เป็นอันตัดวงจรเรียบร้อยสมบูรณ์ นะครับ ส่วนฝาปิดขออนุญาตถอดตัว reader ออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาให้ดูอ่ะตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ magnetic contactor ดีดออกมาแล้วนะครับ นะครับฝาปิดเป็นแบบนี้ปิดไปเสร็จจะมี สกรู2ตัวขันล็อกให้เรียบร้อยนะครับแล้วด้านหน้าก็จะมีบอกว่าตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ประธานนะครับเป็นเบรกเกอร์สำหรับแอร์ แสงสว่างเต้ารับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ตู้เย็นเราสามารถเลือกตัดวงจรย่อยต่างๆได้ ตรงนี้เลยนะครับ แต่ปกติเราก็จะเปิดไว้หมดเรายังสามารถเสริมเบรกเกอร์ได้อีกแต่ว่าข้างในก็จะค่อนข้างแน่นแล้วนะครับทดสอบไฟรั่วนะครับลงเบรกเกอร์ประธานก็คือจะดับทั้งหมดเลยครับ ประมาณนี้ครับ